มุมนู้นค่ะ
อย่างมุ่ง
อืม
มันรถ
ถ่ายวิดีโอแล้ว
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับ
ถ่ายแล้วเนาะ
ครับ
เออเนี่ยครับวัน
เอารถติด
อ่าถนนสวนทิพย์เนี่ยเห็นไหมฮะมันรถมันติด บางคนไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไม จ่ายงบงานไปตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกได้สิบกว่าวัน แต่พอหยุดตกปั๊บมันไม่ใช่รถวิ่งหน้างานได้นะครับ ดินมันนิ่ม ดินมันนิ่มเนี่ยพยายามแล้ว นะครับรถก็ติดนะครับ รถก็ติด
นี่ก็ช่วยกันกู้อยู่นะครับสองคัน
ไอ้ไอ้พวกนี้ติดดีเนาะคุณเมย์
ติดดีค่ะ
อ๋อ เนี่ยวันนี้ก็ได้แค่นี้
อืม
วันนี้ก็ได้แค่นี้อนาติดแล้วนะ
แล้วก็ด้านข้างหลังหน่อย
แต่ข้างหลังหน่อยนึง จริงๆถ้ามันแห้งๆมากๆเนี่ยมันมันก็คือเสร็จแล้วนะครับ
อืม
อันนี้มันมากินอาหาร
นี่พาไปดูปลานะทุกคน
ปลาของเราเนี่ยเอาหัวได้ด้วยนะ
ปลาเยอะแยะเลย
อะไรนะ
ลูบหัวได้ด้วยค่ะเอามือลงไปเขาจะวิ่งเข้าหาเราลูบที่เราลูบหัวเลย
จริงเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะมีมีวิดีโอค่ะอาจารย์
พี่ก้อยจัดการดิ พี่ก้อยจัดการดิ
นี่เดี๋ยวเขาก็มาค่ะอาจารย์ มาแล้วตัวตัว
นี่ฮะเล่นกับปลาได้นะฮะ
เล่นได้ค่ะ
ใครมาอยากเล่น
เดี๋ยวก็มาสงสัยจะเขินเขินนิดหน่อย
มันหัวได้
ปลามันอายกล้องนะ
มันรู้นะคนเยอะ
มันอยู่ตรงนู้น
นั่นไงนั่นไงมันก็มาอยู่
มาแล้วเหรอ มาแล้วค่ะ เฮ้ยมันเรียกเรียกมันมาจริงด้วยอ่ะ ใช่ น้องน้องฉลาดค่ะน้องฉลาด
นี่นะฮะกล้อง
อ๋อ
เพราะว่ามัน
แฟบ
นี่ต่อไปคืออาจารย์ทำเทถนนเนี่ยเพราะว่าเวลาน้ำมันออกมาเนี่ย
ค่ะ
มันจะได้ในถนนแฉะ
ค่ะ
คือความชื้นก็จะอยู่ตรงนี้ต้นไม้ นะ
เราก็ตามเขา
อ๋อใช้รถเล็กแทนครับ เออ ต้องกระจายไป
ศึกษา
นี่กำลังเทถนนด้านหลังนะฮะ
อ๋อที่หัวโค้ง
อ๋อหัวโค้ง
หัวโค้งนี่จะกว้างหน่อยเป็นประมาณสี่เมตร
อ๋อ
ให้จะได้แบบติดคนได้ อาจารย์คะ
ฮะ
ป้ายป้ายเสร็จแล้ว
อ๋อป้ายสุขลา
อ่าดูป้ายสุขศาลากันนะครับ
ทีนี้ว่าจะถามอาจารย์
เพิ่งมาเหรอฮะ
ค่ะว่าจะถามอาจารย์ว่าพื้นจะเอาสีอะไรแล้วก็ตัวอักษรสีอะไร
สีส้มครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ส้มแบบรั้วบ้านอาจารย์ป่ะนะ
สี รั้วบ้านอาจารย์
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ
อ๋อ
เป็นเหล็กเหล็กอ๋อ ยังไม่ได้
นี่ว่า
ขอไปเพาะนิดนึง
คือถ้าถ้าถนนแห้งป่านนี้เสร็จไปแล้วค่ะอาจารย์ แต่คือไม่เหยียบแล้วจริงๆรอบแรกเราเข้าไปได้แล้วนะคะพอรอบที่สองมันคือด้วยความหนักของรถมันเด้งน้ำขึ้นมาจากข้างล่าง
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
คือคือช่วงเนี้ย ก็ทำถนนให้เสร็จก่อนจะดีกว่า บ้านสวนทิพย์มันมีเวลา มันมีเวลาก่อนก่อนวันงาน
ค่ะ
มันได้อยู่ ทำตรงนี้ให้มันให้มันเสร็จไปเลย เออ
คนจะได้มาเล่นกับบ้านใหม่
เขาเริ่มงานกี่โมงคุณเมย์
อ๋อยาวๆเลยค่ะอาจารย์ อาจารย์ข้ามทางนู้นนะคะ
อ๋ออาจารย์รู้
อ๋อโอเค
คุณเมย์ฝังฝังบอกเกือบแล้วเนาะ
เอ่อยังค่ะฝังกบบอกไว้แล้วพอดีช่วงน้ำฝนตกเยอะๆค่ะ
ครับ
น้ำมันดันจากพื้นขึ้นมาทำให้ไอ้บ่อกบของเรามันเด้งไปด้วย
อ๋อ
ก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยไว้สุดท้ายค่ะ
ครับครับ เหยียบได้ไหมคุณเมย์
ได้ค่ะได้แล้วค่ะ
อ่า มีปูกระเบื้องเรียบร้อย
แต่ก็ยังเพิ่งเพิ่งตีเสร็จเมื่อวาน ก็ยังขาดพวกขอบขอบอยู่
อ๋อ ตรงเนี้ยอาจารย์กำลังให้ ช่างตีราคาอยู่อาจารย์จะทำน้ำพุ จะดูดน้ำอ่ะ แล้วก็มาให้น้ำพุตรงเนี้ย
น้ำพุแบบที่รีสอร์ทเลย
อ่าอ่าใช่อย่างเงี้ย แต่จะเอาน้ำตรงเนี้ยดูดขึ้นมาแล้วน้ำพุแล้วก็ไหลลง ข้างล่าง นะครับคือระบบหมุนเวียนให้ช่วยให้เขาแบบน้ำไหลหมุนเวียน ตัวน้ำเน่าออกมามันเยอะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาน้ำน้ำตกอีกอันหนึ่งที่รีสอร์ท
อืม
คือมีเอ่อต้นโพที่ตั้งโตเร็วมาก เราจะไปไปไปที่จอดรถพ่วง
มันเกิดขึ้นใหม่เหรอครับ
ไม่ค่ะมี มี เขาเอาปลูกแบบแล้วก็เป็นแบบเป็นสิบกว่าต้นเลยค่ะ
มันจะไปแตะแตะกำแพง
แล้วเขาก็จะสูง แบบสูงเร็วมากเลย
ต้นไม้
อ๋อ
ไป
ต้นโพเหรอ
ต้นโพค่ะโพทองโพ
ใครมาปลูกวะ
นะคะเขาโพ
ไม่ถามก่อน
ใช่ค่ะเขาเขาก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน
คือ ไม่ใช่หมายถึงตรงเนี้ย
ต้นโพเขาไม่ปลูกหลังบ้าน
เห็น
คือตรงนั้นน่ะอาจารย์กะจะทำเป็นห้องแหลมมาสี่เมตรสามเมตรอะไรเงี้ย เรียบๆมา คือข้างหลังเนี่ยอาจารย์ต้องการแค่ต้นไม้ที่ออกผลไม้เฉย
เป็นไงว่า
อย่างนั้นเดี๋ยวเมย์ย้าย
ไปที่ตรง
อาจจะไปตรงที่จอดลานจอดรถดีไหมคะ
ๆย้าย
ที่เราปลูกต้นอะไรสี่ต้น
อาจารย์ ที่ปลูกต้นที่จอด
ลานจอดรถลานจอดรถดีกว่ามันจะได้ทน
ได้ค่ะได้ค่ะได้
ค่ะ แต่ต้องถือว่าเดี๋ยว
นี่ไง
โอ้สวยมาก
ใหญ่
ท่อท่อใช้ได้ไหมลานจอดรถอ่ะ
ได้ค่ะใช้ได้ค่ะ
อ่าโอเค
ของ
ไอ้พวกเนี้ยถ้าเราไม่เปิดใช้อ่ะแป๊บๆก็พัง
ค่ะ ค่ะ
ท่อมันแตกท่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอันนี้ก็เปิดอยู่ค่ะเปิดอยู่เรื่อยๆค่ะ
อุ้ย ปลาแอ้งแม้ง
มันทำงานไหมคุณเมย์
โอ้ย
ทำค่ะทำค่ะ
สามอันเลยนะ
เอ่อ
อุ้ยปลาตาย
<laughs> ปลาบึก
ใช่ไหมตัวเดียว
ปลาบึกครับใช่
อ๋อเป็นไรเป็นไรเป็นไร
ตัวเดียว
เอ่อสองอันนะทำแน่ๆแต่อีกอันนึงไม่แน่ใจอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะค่ะค่ะ
ดูหันซ้ายหันขวานะครับ อุ้ย เป็ด
เป็ด
โตแล้วน่ารักจัง
อืม
แม่ดาริน
คุณพูดต่างหาก เอายาให้พี่ให้
อ๋อเหรอให้ช่างเลย
ไม่รู้ก็ให้พี่ก้าเพราะว่าคือ
อ๋อโอเคโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ก็มีแค่สองคน
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยพอติดไฟมามันก็มีไฟ
ค่ะ
ให้เราเดิน ตอนแรกมันมืดตื้อๆเลยนะ
มันมันอยู่ตัวเดียวอ่ะแมนดารินอ่ะเราไม่เห็น
สว่างเลย
โอ้มันก็ตายอีก
มัน introvert แหละเป็ดอ่ะ
รอ
มันเลยอยู่ตัวเดียว
อันนี้
แมนดารินมันต้องอยู่คู่กันปะ
<laughs> เอามันก็มีเวลาส่วนตัวบ้าง
ตัวใหญ่เลย
มีตรงนี้
ไม่เป็นไรหรอกมันร้อยกว่าตัวมันน็อกน้ำ
น่าจะเย็นอากาศเย็นหรือเปล่า
อืม
ไม่คือที่ฟาร์มอ่ะเขาบอกว่ามันต้องอดอาหารหนึ่งวัน
อ
แล้วบางตัวเนี่ยเขามาเพิ่ม
ืม
เขามาเพิ่มเป็นวันสุดท้ายอ่ะที่มีญาติโยมมาเพิ่มวันสุดท้ายอ่ะ
อืม
เขาบอกว่ามันน็อกน้ำ
อืม
มันต้องจับขึ้นมาแล้วทิ้งหนึ่งวันแต่เขาเขาสั่งเขาสั่ง
ต้องมาพักก่อน
last minute อ่ะ
อืม
เขาสั่ง last minute มันก็เลยต้องน็อกน้ำ
อืม
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขา
อ๋อ เข้าใจแล้วที่ของเขามีอีก
ก็ตามธรรมชาติเขาไป
ใช
มีที่แบบ
่
อ่าที่ที่ยังไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
แพะอยู่ไหนวะแพะ <laughs> อยากเห็นแพะ
อืม โอ้เขาเขาเสียงดังมากเลยนะคะ
อะไรนะ
แพะ
แพะเหรอฮะ
เขาร้องทั้งวัน
ตอนกลางคืนเหรอ
ทั้งวัน
ตอนกลางวัน
แต่มายังไม่ได้ยินเสียงเลย หรือมันนอน อ่าอันนี้
แมวยังมาไหมแมวเป้าอ่ะ
ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ
ไม่ค่อยเห็นค่ะ
หรือมันกลัวแพะหรือยังไง อ๋อนี่นี่นี่เขาเชื่อมแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาเชื่อมขึ้นมาแล้ว
นี่นะฮะ ทำรั้วกันแมวเป้านะฮะ
รั้วทำกันแมวเป้า
นี่นะ นี่ตรงนี้นะฮะ
น่าจะกลัวแพะแหละ มัน
ตรงนี้ทำเรียบร้อย
มันไม่เคยมีสัตว์ใหญ่
อันนี้เป็นโรงนอนอีกโรงนอนใหม่นะครับ
อ่ามีโรงนอน มีลกพื้นสูงเลย
อ่า
ไม่รู้พ่อทำสูงทำไมสเบลเลอร์เลย
ตายระดับค่ะตาย ตายระดับ
<laughs> จะได้มองเห็นปลา
อ๋อวิวจะได้ดีอย่างเงี้ยเหรอ
นอนดูวิวปลา เชื่อยังตอนกลางคืนไม่มีคนเปิดหน้าต่าง
ไม่กล้าเปิดกันหรอกดูทรง
อ่ะหนูก็ไม่เปิด
<laughs>
แต่ตั้งแต่ใช้อันเนี้ยหน้าต่างเนี้ยดีมาก ฝุ่นไม่ค่อยเข้า
อ่ามันปิดสนิท
อ่า อันบานไม้อ่ะไม่ค่อยดี
อืม
สามปีก็โกงแล้ว
อืม
วันนี้ไม่ร้อนนะปกติร้อนทั้งวัน
ว่าจ้ะ
นู่นไงยืนอยู่นู่นแพะ
ไหน
นู่นริมนู่นเลยอาจารย์
เราจะไปชมแพะ
นี่ฮะคนอ่ะอาจจะมองไม่เห็นนะฮะตรงนี้เดี๋ยว
เม่นอยู่ที่แคม
รอเข้าไปข้างใน
ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเออเดี๋ยวอุ้มมาให้
ป์นะคะอาจารย์เดี๋ยวให้ให้ช่างอุ้ม
เม่นเหรอ
เม่นค่ะ
มาค่ะเม่น
อ๋อยังไม่ตายเหรอ
เขา
อยู่ที่แคมป์ช่าง
ไปได้ไง
เขาหนีไป
เจอ ช่างเจอที่แคมป์
เขามุดเหรอครับ
ไม่ไม่แน่ใจค่ะเจอเจอแบบ
มันวิ่ง
กี่ตัวฮะ
เจอเขาอยู่
เขาบอกเขาเตรียมใส่กล่องเอาไว้เดี๋ยวเอา
ตัวเดียวค่ะ
อ๋อ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาค่ะเดี๋ยว
ป้าดแข็งแกร่ง
เขาหนีเที่ยว
กบฏแท้
แข็งแกร่งนี่ว่ะ
กล้าเนาะ
นึกว่าศูนย์พันไปแล้ว
ตัวเดียวเหรอฮะ
ตัวเดียวค่ะตัวเดียว
ค่ะตัวเดียวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
หนีไปแคมป์นู่นเลยนะ
ใช่ค่ะ
ไปแคมป์เลยค่ะแล้วเขาช่างเจอพอดี
ไปไกลจังวะ
ป้า
ก็เลยใส่กล่องเดี๋ยวเดี๋ยวเอาความกลับบ้าน
พี่เมย์ พี่เมย์โทรไปบอกช่างเลยจะได้เอามาเลย
อ่าให้เอามาเลยใช่ไหมคะ
นี่เป็นไง
เผื่อ
เอามาเลย
เขาเขาเขาเจอ
จะได้เอามา
กระต่ายแฮมสเตอร์แกสปี้
ตัว
อาร์ตขนยาวสุดรอ
น่ารักสุด
สุดรอ
ๆมันไม่โฟกัสเนาะอืม
ทำไมมันนิ่งจังอะ
เนี่ย
ไหนแท้
นู่นเนี่ยริมนู้นนู่นนะอาจารย์ ริมขวานู่นนะ
ลองมันมา
นั่นน้าเหรอ
ใช่นะเคนครับ
น้าสวัสดีครับ
เคนดีจ้ะ อุ้ยมองหน้าเจ้า
มันจะเล่นอะไรเราไปช่วย
อ๋อ
เขียวเลยฮะส่วนเต่านะครับ
อ๋อมันกินอ๋อนะหักใบไม้มัน อ๋อกระต่ายยักษ์
กระต่ายยักษ์
ไม่ใช่
ตัวใหญ่มาก
ค่ะ
น้องหล่อน
นะไข่ไข่ห่านเนี่ยเราเราไม่ได้ฟักมันเราปล่อยธรรมชาติใช่ไหม
น้องหล่อน ไม่ตรงไหน
ให้มัน
อะไรนะ มันไม่สวยแล้วตรงไหน ไม่ไปลองสิ
ครับครับ
เอาตัวทำไมมันมองหน้า
อ๋อ
ไหน
ตัวนั้นน่ะ
อ๋อมันสงสัยอะดิ
อ๋ออ๋อ
เออไปแกล้ง
อ๋อโอ้โห
เขาบอกนก
<laughs>
อย่าเพิ่งเอาไปให้ใครเด้อ
หัวตรงไหน
แบะ มานี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถือให้ไปลองรูปหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทุกทุกคนอยากเทส
เอ้าอันไอ้ผักตบเราหายไปไหน
มันคงกินเรียบแล้วแหละอาจารย์
กินน่าจะอาจจะกินแล้ว
ไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ช่างเอาจากตรง
เต่าอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เอาแหนมา
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
ไหนลองดูสิ
อันนี้ทำงานนะนี่ทำงานอยู่ไหมนะ อันเนี้ยกังหันอ่ะ
พี่อยากเป็น
อ๋อครับครับครับ
ใครก็ได้ลองหน่อยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ลองให้ค่ะ
โอ้กระต่ายกินน้ำ
โอ้ยน่ารักจังเลย
มันวิ่งหนีไปแล้วอ่ะ
ดูตัวนี้กินน้ำ
นี่นะฮะแพ้ทุกคน
หนีไปแล้ว
โอ้ยอ้วนแท้
ไฮโซ
มานี่
อ้วนจังเลย
เผื่อ เอฟ ซี อยากดูใกล้ๆจัดไป
โอ้มีแอปเปิลมาลังหนึ่งเลย
อ่ะเร็ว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 
มีแอปเปิลมาลังหนึ่งแอปเปิลมาลังหนึ่งเห็นเขาแย่งกันกินแอปเปิลอ่ะหัวชนกันบุ๊กเลย
อืม
เห็นไหมเอาดิ
แม่ เอา <laughs> ตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียวะเนี่ย
ชาวบ้านอันนั้นชาวบ้าน ตัวผู้ตัวนู้นไง
ตัวตัวผู้สีดำ
อ๋อตัวผู้สีดำ
อันนี้ตัวเมียตัว
อันนี้ตัวเมีย
ไอ้แม่น่ารักกระปุกลุกดีจริง
เอ่อชื่ออะไรอ่ะ
กลายเป็นบ้านแพะไปเลยนะ
แบ็กกี้มานี่
กลายเป็นบ้านแพะกลายเป็น
เขาชื่อซุปเปอร์แบ็ค เอาเหรอ
ผิดเอง
นี่เต่านะฮะเต่าพักผ่อนอยู่ ตัวอะไรข้างบนมันเนี่ย
อ่ะทับทิมไหมเนี่ย ใช่ไหม
อืม น่าจะชินจังอาจารย์ ไม่ใช่ทับทิมครับทับทิมส้มกว่านี้ อันนี้ไอตัวชินจังอ่ะ ทับทิมไปอยู่ไหน
มันมันแค่อ้วนไม่ใช่เหรอ
อ้วนอ้วนอ้วนยังไม่ท้อง
เฉยๆเหรอคะ
อ้วนอ้วนเขาเป็นทรงนี้ครับ
ใส่ลายป้ายสี
เขาจะเป็นความเซ็กซี่ของเขา
อืม คอนเซปต์คอนเซปต์บ้านเราครับผม
มองดูนมสาวทั้งวันเลยตัวเนี้ย
ได้แต่มอง
เขาไม่ให้
ปาดพุงแหม ป่องนี่จังวะ
เขาไม่ให้อยู่ใกล้
ดูมันยิ้มด้วยดูดิ ดูมันยิ้มดิ ยิ้มเห็นความเลย
ใช่มันยิ้มมันรักคน
คุณเมย์อันนี้พังหรือยังน้ำสปริงเกอร์ข้างในเนี่ย
เห็นถามน้องหน่องเห็นน้องหน่องว่ายังเปิดได้อยู่ค่ะ
เปิดได้อยู่น้องเป็นคนเปิดนะ
ค่ะ ค่ะถามแล้วเขาเปิดเต็มอยู่
อ๋อ
เอาแล้วไก่หายไปไหนแล้วอ่ะ
วิ่งเข้าไปหมดแล้ว เห็นคนมาวิ่งกลับเข้าเล้าเลย โอ้ยลูกเต่า
พี่เมย์ อ้าว ตัวนึงพี่เมย์
พี่เมย์ระวังข้างหลังพี่ก้อยผิดตัว
พี่ก้อยระวังข้างหลัง
อะไรนะ โอ้ยให้จับ ไม่ดื้อเลย
ใช่ไม่รู้
อืม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ไม่ให้อาจารย์จับเลย
เขาห่วงเนื้อห่วงตัวอยู่ค่ะจาน
ไม่ให้อาจารย์จับเลย
พูดแต่นมเขาใหญ่
อืม
บุกบักบุกบัก
ที่ไม่หนีเพราะว่ามันอ้วนปะเนี่ย <laughs> เดินยากนี่
ท้องแล้วมันจะอ้วนขนาดนั้น
เตี้ยไงโบ
ไม่หมายถึงถ้ามันมีลูกมันจะยังไง
มันไม่ได้ท้องใช่ไหมทำไมมัน
มันมันมีใหญ่ขนาด
ยังยัง
อ๋อ
ยัง
โอ้ปะเล็มเกลี้ยงหมดเลย <laughs> เตี้ยๆ
อร่อยมาก
เอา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 หม้อออกมาหน่อยคุณคุณงาอุ้มหม้อให้จันอะ เอาไปทิ้ง
เอ๊ะ
นี่นะฮะ
มันไม่ได้เป็นบ้าเหรอ
ต้นไม้เตี้ยๆกินเรียบ
แต่ ที่สองตัวนั้นมันหายไปไหนอะทำไมอีตัวผู้มันไม่ยอมให้เราจับอะ
เขาชอบกินนะเนี่ย
ใช่ใช่เขาวิ่งหนี
แมวเป้าไม่มีนะสงสัยมันกลัวแพ้
มิด
หนูเอาอะไรมาให้
น้องพาย
เออพาย
ฮะ
น้องพาย
ผลไม้ก็พาย
ผลไม้ อ๋อลืมบอกไปว่ามีมันมีเป็นลังๆอ๋อหนูจะมาหั่นให้เขา มามาแล้วแม่มึงมาแล้วเร็ว
เอาแม่งมาแล้วเร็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 ว
แม่มึงมาแล้วเนี่ยเร็วเร็ว
ทับทีมอยู่ไหนแม่งมาแล้ว
อ๋อมีมีดด้วย
มันจะกลัวแอบ
นี่ไม่ได้มาทำกับข้าวมันใช่ไหม
เธอระวัง
ถือมีดมาแล้ว
มันจะมีเล็ก
มัน ดูใหญ่
ไปแล้วนะไปแล้ว
มันดูใหญ่
ไม่ที่สูงมาก
ประมาณฝ่ามือ
คุณเมย์คุณเมย์ตีราคาสปริงเกอร์บ้านอาจารย์ให้หน่อย
ค่ะ
คือทำฉีดให้มาทั่วๆเลย
ค่ะ
ไอ้ตรงข้างๆศาลด้วย
ค่ะ
ตีราคามาก่อนนะแต่ยังไม่ให้ทำตอนนี้นะก็อาจารย์อยากให้ถนนให้เสร็จ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งช่างมาไม่ได้
นู่นนะแพะก็ยังคงเล่นอยู่
เออตัดนี้ก็ดีมันจะได้ไม่กระโดดข้ามนะ
เออ โล่งดิ
อ่า ไม่งั้นตัวดีเลย
<laughs>
เดินหาแม่ อ๋อดีครับ
พ่อสวัสดีจ้ะ เห็นยังพ่อ
ข้าว
ฮะโอ้โห
ดีครับ
เอ้า
แม่
แม่
นี่แพ็คขนมกันนะฮะ
แม่อยู่ข้างใน อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยรองเท้าอยู่อยู่
เฮียเดีย
สวัสดีครับ อย่าอย่าถ่ายพื้นนะอย่าถ่าย
นี่นะครับเขากำลังแพ็คขนมแจกพรุ่งนี้กันนะฮะ อ่า นี่ฝั่งนี้จะเป็น ขนมขนมปี๊บ นะฝั่งนี้จะเป็นผ้าห่มใช่ไหม ผ้าห่มเนาะอ่า
ผ้าห่มครับ
ฝั่งนี้ผ้าห่มนะแพ็คผ้าห่มกันอยู่นะครับนี่
ผ้าห่มครับ แค่อยู่นะคะ
โน้นจะเป็น
ไป
อันนี้เป็นผ้าห่ม
สามร้อย
อันนั้นจะเป็นสบู่
อ่าสบู่
มีอะไรอีก
ชุดซักล้างนะ
อ๋อมีชุดซักล้างอยู่ตรงนู้นด้วยนะฮะ
อ่าแล้วก็แพ็คขนมกันไปถ่ายขนมป้า
ถ่ายแล้วเมื่อกี้
มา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 
ถ่ายแล้วนะถ่ายแล้ว
หมดแล้วนี่ ไม่ดีใจหมดแล้วนี่
นี่แพ็คกันอย่างขมักเขม้นนะครับ นี่ขนมปี๊บนะฮะ ก็จะมี ขนมไส้สับปะรดคุกกี้ นู่นนี่นั่นขาไก่นะครับพรุ่งนี้แจก
ไป
ครับ
ข้าวข้าว
นะเราคงต้องออกทาง
เอาไม่เป็นไรอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละไม่ต้องมา
ไม่ไม่ไม่อยู่นี่แหละ อาจารย์สวัสดีครับ
อยู่นี่แหละอยู่นี่
ขอโทษครับ นะคุณปู่ชีวกนะครับสาธุ โอ้ <laughs> นี่นะครับเผื่อใครไม่เห็นนะไข่
ใช่
ไข่แบบแพ็กเกจอย่างดีนะครับ เนี่ย นี่นะฮะแพ็กเกจอย่างดีนะ เออ ไปทำกับข้าวกันนะครับ
อ๋อนี่ไงนี่อันนี้ใครใหม่ใช่ไหม พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีติงสวัสดีทำไมติง โอ้โห
ไอ้โบมันมีสี่ร้อยมึงเอาใหม่พันสองพันสี่ไม่มี
สวัสดีครับ
ตัวไหนโดวะนั่นไงโด โดโดเดิน เดินเล่นอยู่ นู้นนะ
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อนี่นี่ครับ
เอามาทำเปลี่ยนราชรถโอ้ยสวยเชียว
พญานาคข้างราชรถนะฮะให้ดูใกล้ๆนะครับ
สวยมากเลย
โอ้โหสวยเลย
ต้องทำเป็นไหมล่ะ จะให้ช่างไหม
ให้ช่างดีกว่าอาจารย์อย่าให้ทำกันเองเลย
เออ ไม่ได้พึ่งพาไม่ได้ เลยแต่วิศวะ
โดโด นี่ฮะวัดเราตากข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะสีแจกชาวบ้านนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงไปลุยข้าวทำไมเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย
มึงนอน
ดีนะเป็นข้าวเปลือกเนี่ยออกมา โอ้ยมันน่านอนไหมน่ะ
แชร์นิดนึงอะแชร์นิดนึง โดโด
โอ
โดโด้
ย
โอ้ยมาเนี่ยไง
ไปนอนทับข้าว
โดโดมานี่ โดโด
อาจูดี้มาเฉย
เออโดโดมานี่เยี่ยมมากเยี่ยมมากเออต้องว่างั้น
ใช่ไหมเนี่ยไปนอนทับข้าวลูก
ไม่ได้เรียกจูดี้ โดโดเร็วๆโดโด
จูดี้ก็ไม่ได้นะ
อ๋อหมอนคูบะเลย
จูดี้ก็ไม่ได้นะนี่ลูก
อ่านี่โดโดนะฮะดาววัดดาววัด
อื
โดโด
ม
โดโด โดเร็ว
ไปนอนทับข้าวได้ไงลูกฮะ
ฮะ
ไปนอนทับข้าวได้ไง
เอาไปเล่นกาจ้ะ
นอนทับข้าวได้ไง
อืม อ่านี่นะหมาแสนซน
อ่าเด็กดื้อ
อ่านะอ่า
รวมแก๊ง รวมแก๊งเด็กดื้อ เอาแดงดำ แปลงร่างได้เลย
อ่ะพี่งานจับ
เอาไปกินข้าวเนาะกินข้าวเนาะ
ทุกวัน
เขาไปถึงทุ่งนานู่นเลยนะ
อ๋อนี่ห้องน้ำใหม่
ทุ่งนา
นี่นี่ทุกคนห้องน้ำใหม่นะครับ
ห้องน้ำใหม่ห้องน้ำใหม่
กำลังนะฮะกำลังก่อสร้าง
ห้องน้ำใหม่นะครับ
เมษาช่ำๆนี่
กี่ห้องวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าอัน
เก้าห้องนะครับ
แต่เดี๋ยวอันนู้นอาจารย์จะปลูกกระเบื้องให้หมดเลย
อ่าเดี๋ยวห้องนู้นจะ renovate ใหม่นะฮะห้องเดิม
จะ renovate ใหม่
อ่าห้องเดิม renovate นี่ดูเป็ดดูเป็ดอ้าวโหมหาศาล นี่กำลังกินข้าวเย็นนะฮะเป็ด ดินเนอร์อยู่
เริ่มผ่านเริ่มเริ่มเหม็นอาหารเป็ดแล้วเนี่ย
<laughs>
อ่าอย่าตีกัน โอ้ยอาหารน้อย มึนแท้
กระหน่ำกันอยู่นะฮะ
กินเป็นแรปเปอร์เลย
ดินเนอร์กันอยู่นะฮะเป็ด เป็ดดินเนอร์ โอ้โหเป็ดยักษ์เป็ดยักษ์นี่ทุกคนเป็ดยักษ์
ถือว่าพี่ช้าไป
แล้วเราเราเราไปกิน
รถเฮียครับ ให้ดูบรรยากาศรอบวัดนะครับ
เดี๋ยวพี่เมย์จะปิดประตูแล้ว นี่นี่ โอ้โห
เฝ้าเฝ้า
ที
โดโด
ไม่จับแล้วอาจารย์ล้างมือแล้ว
โดโด โดมารอรับแขก
ไปเข้าไปลูกเข้าไป
ไปเข้าไปเออ
ทีซุปเปอร์แบ็คสามซุปเปอร์แบ็ค
โดโด อ่านี่พนักงานทำกับข้าวเชฟเชฟ นี่เชฟแบงค์นะ
คุณเมย์
พี่เมย์พี่เมย์ครับ
คุณเมย์ตรงตรงนี้อันหนึ่งนะ หัวหัวนี้อันหนึ่งแล้วก็
อ๋อสปริงเกิล
แล้วก็ตรงกลางอันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มานี่เลย แล้วก็มานี่เลยนะครับแล้วก็ไปนู่น
ห่างต่ออันสักประมาณอ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเมย์ลอง
คุณเมย์คำนวณเลยนะ ลองเราคำนวณดูให้ให้น้ำมันทั่วถึงทั่ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยาวไปถึงนู่นเลย
ค่ะ
กะว่าให้น้องเก๋อะให้เขาเปิดเปิดปลั๊กอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องกดสวิตช์นะฮะ
อ้อมอ้อมหอประคังด้วยไหมคะ
เออไม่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 อ้อมครับเอาไปแค่ฝั่งซ้าย
ซ้ายอย่างเดียว
แต่จริงฝั่งขวาอาจารย์จะเทคอนกรีต
อ๋อ
กับข้างหลังอาจารย์จะเทคอนกรีต
ค่ะ
เดี๋ยวให้เขาตายก่อน ไป ปิดปิดเลย